สังโยชน์ 10 ภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์10ประการนี้10ประการเป็นอย่างไร คือ โอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการ อุทธัมภาคิยสังโยชน์5ประการ โอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการเป็นอย่างไร คือ 1. สักกายทิฏฐิ 2. วิจิกิจฉา 3. สีลัพพตปรามาส 4. กามฉันทะ 5. พยาบาท เหล่านี้แล โอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการนี้ อุทธัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องสูง5ประการเป็นอย่างไร คือ 1. รูปราคะ 2. อรูปราคะ 3. มานะ 4. อุทธัจจะ 5. อวิชชา เหล่านี้แล สังโยชน์10ประการ